เรือนแพ สุขยิ่ง ยิ่งกระแสชรา ริ่งระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ฟังว่าดนตรี
ยังละมุนเหมือนเดิมจริงๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้ฟังเรือนแพเนี่ยก็เหมือนมาไม่ถึงคอนเสิร์ตชรินทร์ นันทนาครตัวจริงเสียงจริงแบบนี้แน่นอน เสียงยังแจ๋วแม้ห่างเวทีมาถึง 2 ปี เพราะว่าติดเรื่องของโควิดระบาด ศิลปินแห่งชาติออกปากเองว่าตื่นเต้นนะคะที่เห็นอยู่เนี่ย แต่ก็รู้สึกดีที่ได้เจอแฟนเพลงในฮอลล์เป็นครั้งแรกด้วย เพราะช่วงที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน มีแค่คนเดียวที่ร้องเพลงให้ฟังก็คือคู่ชีวิตนางเอกคนดังคุณเพชรราชาวราชนั่นเองนะคะ
แม้มีปีกโผบิน ได้เหมือนนก อก จะต้อง ชะโลกเจ็บปวดนัก
กลับมาครั้งนี้เลยไม่มีชื่อไหนเหมาะไปกว่าคอนเสิร์ตนะคะชรินทร์หมายเลข 20 มหากาพย์แห่งบทเพลงค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นเพลงดังอมตะหรือว่าเล่าเรื่องชีวิตก็ล้วนแต่เป็นมหากาพย์นะคะโลดแล่นทั้งในบทบาทนักร้องด้วย ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้อำนวยการสร้างหนัง จนวัยย่างเข้าเลข 9 ค่ะที่อาชรินทร์บอกว่ายังรู้สึกเหมือนเป็นหนุ่ม พิสูจน์ได้จากการเป็นนักร้องรุ่นใหญ่แค่ไม่กี่คนที่ยังมีคอนเสิร์ตต่อเนื่องมานานถึง 2 ทศวรรษแล้วนะคะ
ก็รู้สึกแปลกประหลาดก็เหมือนกัน เพราะมันคิดว่ามันจะเราจะมีความสามารถทำมาจนถึง2 ทศวรรษใช่ไหม ก็แปลกใจฮะ ก็ขอบใจที่แฟนๆทั้งหลาย อุดหนุนนั่น <laughs> จนมาถึงป่านนี้แหละฮะ และผม ก็ขอ ให้ท่านอุดหนุนกันต่อๆไปครับจะได้อยู่กันนานๆ
แต่ละปีนะคะนักร้องหญิงของคุณอาชรินทร์ นันทนาครจะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งที่ผูกพันคิดถึงกันจริงๆก็คือรุ่นน้องเสียงหวานท่านนี้คุณอรวีสัจจานนท์นะคะเล่าความหลังตั้งแต่ยุคเข้าห้องบันทึกเสียงมีผลงานเพลงคู่กันถึง 48 เพลงค่ะจนได้มาแจมในชรินทร์อินคอนเสิร์ตหมายเลข 5 นะคะ แล้วก็อีกครั้งเมื่อ 5 ปีที่แล้วที่เกือบจะขึ้นเวทีไม่ได้ คือตอนนั้นเล่าให้ฟังว่าประสบอุบัติเหตุกระดูกเท้าแตกต้องนั่งวีลแชร์ค่ะ ทุกวันนี้อาการก็ไม่ได้ขาดหายสนิทนะคะ กลับมาใส่ส้นสูงไม่ได้แล้ว ทำให้การกลับมาขึ้นเวทีในรอบหลายปี ตอนนี้บอกว่ากดดันอยู่บ้าง เรื่องเสียงไม่ห่วงเท่ากับเรื่องความเป๊ะของภาพลักษณ์ที่อยากให้ทุกคนมองขึ้นมาแล้วก็ยังประทับใจค่ะ
เลี่ยงไม่ได้ด้วยลุคด้วยค่ะลุคของอรวีก็จะเป็นชุดเดรสยาวนะคะบางทีก็จะแบบ หางยาวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะใช้ตัวช่วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นถ้าเกิดเวลาที่เราไม่ได้ร้องเราก็อาจจะแบบเปลี่ยนรองเท้าอะไรเงี้ยค่ะพอจะออกเราก็ค่อยเปลี่ยน แต่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนยากแล้วค่ะเพราะคนจะจำภาพอรวีแบบนี้การดูแลตัวเองเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งที่เรามีต่อแฟนเพลง ผู้ชายก็ระดับหนึ่งผู้หญิงก็จะยิ่งยากกว่าเพราะว่า ผู้หญิงอ่ะคนก็คาดหวังเนาะว่าเฮ้ยฟังร้องเพลงแล้วต้องแบบ ดูหน้าด้วยอะไรด้วยสวยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ขออุบไว้ก่อนนะคะว่าแขกรับเชิญจะมีใครอีกบ้างเพราะครบรอบ 2 ทศวรรษชลินอินคอนเสิร์ตต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ถามถึงเยอะที่สุดก็ต้องคู่ชีวิตค่ะนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งคุณเพชรชราว่าจะขึ้นเวทีด้วยกันหรือเปล่า เพราะวันแถลงข่าวเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะคะ คุณหมอบอกว่าอยากให้แข็งแรงก่อนออกไปเจอผู้คนเยอะๆค่ะ ซึ่งคุณอาชลินก็เล่าแบบติดตลกว่าต่อให้ตัวไม่มาก็เหมือนอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณเพชรชราเนี่ยติวเข้มก่อนออกจากบ้านหมดเลยค่ะ ว่าร้องเพลงให้เต็มที่มีสติอ่อนน้อมกับคนฟัง 3 สิ่งนี้นะคะ บอกกันทุกครั้งบอกกันเสมอ ซึ่งทุกครั้งที่คุณอาชรินขึ้นเวทีร้องเพลงไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่อย่างคอนเสิร์ตของตัวเองก็จะทำตามแบบนี้ล่ะค่ะ 3 ข้อนี้เป๊ะๆเลยนะคะ